สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูพี่biwในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้ากันนะจ๊ะ วันนี้เราก็มาเรียนในหน่วยที่สอง เรื่องการพัฒนาโปรแกรมด้วยเหตุผลเชิงตรรกะ การพัฒนาโปรแกรมเป็นการเขียนชุดคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน โดยประมวลผลข้อมูลตามเงื่อนไข และวิธีการที่ผู้เขียนโปรแกรมกำหนดไว้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ การพิจารณาโปรแกรมโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ จะช่วยให้สามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ของโปรแกรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งช่วย ช่วยในการตรวจสอบข้อผิดพลาดและแก้ไขปัญหาของโปรแกรมได้อย่างถูกต้อง มาดูกันซิว่าพี่ก้านจะออกแบบโปรแกรมโดยเขียนผังงานมีสัญลักษณ์อะไรกันบ้างที่เป็นมาตรฐานบ้างนะคะ การต้องการออกแบบโปรแกรมบวกเลข ด้วยการเขียนผังงานหรือโฟลว์ชาร์ต แต่ก้านไม่แน่ใจว่าสัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานมีอะไรบ้าง จากภาพ ลูกๆดูนะคะ ที่ไม่ใช่ มันก็จะมีอยู่สองข้อ คือรูปที่เป็นสีฟ้าและสีเขียว จะไม่มีในชุดคำสั่ง สัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานนะจ๊ะ การออกแบบโปรแกรม การเขียนโปรแกรมจะต้องทำการวิเคราะห์ลอการิทึมก่อน โดยลอการิทึมหมายถึง การทำงานอย่างเป็นลำดับขั้นตอน ซึ่งจะช่วยอธิบายลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ การวิเคราะห์ลอการิทึมทำได้โดยพิจารณาจากโจทย์ปัญหาที่กำหนดดังนี้ ข้อมูลนำเข้า Input ไปยังประมวลผล Process ไปยังแสดงผล Output ยกตัวอย่างเช่น การเขียนโปรแกรมตรวจสอบตัวเลขที่ป้อนเข้ามาว่ามีค่ามากกว่า สิบ หรือไม่ จะต้องมีการวิเคราะห์ลอการิทึมดังนี้ ข้อมูลนำเข้าคือตัวเลขหนึ่งจำนวน ผ่านการประมวลผลคือ ตรวจสอบว่ามีค่ามากกว่า สิบ หรือไม่ แล้วไปทำการแสดงผล คือผลลัพธ์ถ้าใช่ จะแสดงข้อความว่า yes ถ้าไม่ใช่จะแสดงข้อความว่า no หนึ่งจุดหนึ่ง การออกแบบโปรแกรมโดยการเขียนข้อความ เป็นการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหา โดยการเขียนข้อความอธิบายลำดับขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม ตัวอย่างเช่น การต้องการเขียนโปรแกรมตรวจสอบตัวเลข โดยมีเงื่อนไขคือ ถ้าผู้ใช้ป้อนตัวเลขเข้าสู่โปรแกรม แล้วตัวเลขมีค่าน้อยกว่า สิบ จะแสดงผลว่าน้อยกว่า สิบ แต่ถ้าตัวเลขมีค่ามากกว่า สิบ จะแสดงผลว่ามากกว่า สิบ สามารถออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความได้ดังนี้ หนึ่ง รับค่าตัวเลขหนึ่งจำนวนจากผู้ใช้ สอง นำตัวเลขมาตรฐาน ขอโทษค่ะ นำตัวเลขมาตรวจสอบกับค่า สิบ สาม แสดงผลลัพธ์ออกทางจอภาพ ถ้าจำนวนนับมีค่าน้อยกว่า สิบ ให้แสดงผลว่าน้อยกว่า สิบ ถ้ามีค่ามากกว่า สิบ ให้แสดงผลมากกว่า สิบ หนึ่งจุดสอง การออกแบบโปรแกรมโดยการเขียนผังงาน เป็นการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหา โดยใช้สัญลักษณ์ที่กำหนดความหมายอย่างเป็นมาตรฐานที่เรียกว่า โฟลว์ชาร์ต ซึ่งเชื่อมโยงการทำงานแต่ละขั้นตอนด้วยลูกศรบอกทิศทาง โดยสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนผังงานมีดังนี้ หนึ่ง จุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุด จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของการทำงาน รูปที่สอง กระบวนการ คือการประมวลผลเช่น การคำนวณ การกำหนดค่า สาม การตัดสินใจ การตัดสินใจตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ สี่ รับข้อมูล การนำเข้าของข้อมูลด้วยการป้อนค่าทางแป้นพิมพ์ ห้า แสดงผล การแสดงผลลัพธ์ทางจอภาพ หก ทิศทาง ทิศทางของการดำเนินงาน เจ็ด จุดเชื่อม จุดเชื่อมต่อ จุดเชื่อมต่อของผังงาน การเขียนผังแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม สามารถเขียนได้หลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของความต้องการของผู้เขียนโปรแกรม ดังนี้ หนึ่ง การเขียนผังแบบเรียงลำดับ เป็นการเขียนผังงานแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานจากบนลงล่าง ตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุดการทำงานของโปรแกรม ดังตัวอย่าง ผังงานแบบเรียงลำดับจะมีลูกศรออกจากแต่ละสัญลักษณ์เพียงลูกศรเดียวเท่านั้น สอง การเขียนผังงานแบบทำซ้ำ การเขียนผังงานอธิบายขั้นตอนการทำงานที่มีกระบวนการวนซ้ำกันหลายรอบ ดังตัวอย่าง ผังงานแบบทำซ้ำมีลูกศรให้ทำงานด้านบนซ้ำอีกครั้ง สาม การเขียนผังงานแบบมีทิศทางเลือก เป็นการเขียนผังงานแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานที่มีการกำหนดแนวทางในการตัดสินใจแบบเงื่อนไขทางตรรกะว่าจริงหรือเท็จ เพื่อเลือกทิศทางการทำงาน จึงเป็นผังงานที่มีการเปรียบเทียบเช่น มากกว่า น้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ ไม่เท่ากับ ขึ้นอยู่การออกแบบการทำงานของผู้เขียนโปรแกรม สังเกตดีๆจะพบว่าลำดับขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมถูกแบ่งออกเป็นสองทาง ผังงานแบบที่มีทางเลือกจะมีการตัดสินใจเพื่อเลือกเส้นทางการทำงาน ตัวอย่างเช่น การต้องการเขียนโปรแกรมตรวจสอบตัวเลขโดยมีเงื่อนไขว่าถ้าผู้ใช้ป้อนตัวเลขเข้าสู่โปรแกรมแล้วตัวเลขมีค่าน้อยกว่าสิบจะแสดงผลว่าน้อยกว่าสิบแต่ถ้าตัวเลขมีค่ามากกว่าสิบจะให้แสดงผลว่ามากกว่าสิบสามารถออกแบบโปรแกรมโดยการเขียนผังงานได้ดังนี้ เริ่มต้นรับค่าตัวเลขหนึ่งจำนวน เลขที่ป้อนน้อยกว่าสิบจริงจะอยู่ด้านซ้ายมือ เท็จถ้ามากกว่าสิบจุดเชื่อมต่อสิ้นสุด มาทำแบบฝึกหัดกันเถอะ แบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่ง หน้าที่ สี่สิบห้า แบบฝึกหัดที่ สองจุดสอง หน้าที่ สี่สิบหก และแบบฝึกหัด สองจุดสาม หน้าที่ สี่สิบเจ็ด ถึงหน้า สี่สิบเก้า ลองทำกันดูนะจ๊ะ เด็กๆ มาเฉลยแบบฝึกหัดกันนะจ๊ะ เด็กๆ แบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่ง พิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ แล้วทำการวิเคราะห์ลอการิทึม หนึ่ง การต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อหาผลลัพธ์ของการคูณตัวเลข โดยให้ผู้ใช้ป้อนตัวเลขสองจำนวน แล้วให้โปรแกรมคำนวณหาผลลัพธ์ และแสดงผลออกทางจอภาพ วิเคราะห์ลอการิทึมได้ดังนี้ ข้อมูลนำเข้าคือตัวเลขสองจำนวน ประมวลผลคือ คูณตัวเลขสองจำนวน หลังจากนั้นก็นำข้อมูลออก คือผลคูณของตัวเลขสองจำนวน สอง กิ่งต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณจำนวนเงินในการขายโดนัท โดยให้ผู้ใช้ป้อนจำนวนโดนัทที่ต้องการซื้อ ถ้าซื้อโดนัทมากกว่า สิบ ชิ้น จะขายในราคาชิ้นละ เก้า บาท แต่ถ้าซื้อโดนัทไม่เกิน สิบ ชิ้น จะขายในราคาชิ้นละ สิบ บาท แล้วให้โปรแกรมคำนวณหาจำนวนเงินที่ต้องการจ่าย และแสดงผลออกทางจอภาพ วิเคราะห์อัลกอริทึมได้ดังนี้ ข้อมูลเข้าคือตัวเลขหนึ่งจำนวน มายังประมวลผลคือ การสอบว่าจำนวน ที่รับมา มากกว่า สิบ หรือไม่ ถ้าไม่ใช่ นำจำนวนที่รับมาคูณ เก้า ถ้าไม่ใช่ นำจำนวนที่รับมาคูณ สิบ หลังจากนั้นนำข้อมูลออกคือการผลคูณของตัวเลขตามเงื่อนไข แบบฝึกหัดที่ สองจุดสอง หน้าที่ สี่สิบหก การพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้และออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความ หนึ่ง ก็ต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อหาผลลัพธ์ของการคูณตัวเลข โดยให้ผู้ใช้ป้อนตัวเลขสองจำนวน และให้โปรแกรมคำนวณหาผลลัพธ์ และแสดงผลออกทางจอภาพ สามารถออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความได้ดังนี้ หนึ่ง รับข้อมูลจำนวนสองจำนวน จากผู้ใช้ได้แก่จำนวนที่หนึ่งและจำนวนที่สอง สอง นำจำนวนที่หนึ่งคูณจำนวนที่สอง สาม แสดงผลลัพธ์ออกทางจอภาพ ข้อที่สอง กิ่งต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณจำนวนเงินในการขายโดนัท โดยให้ผู้ใช้ป้อนจำนวนโดนัทที่ต้องการซื้อ ถ้าซื้อโดนัทมากกว่า สิบ ชิ้น จะขายในราคาชิ้นละ เก้า บาท แต่ถ้าซื้อโดนัทไม่เกิน สิบ ชิ้น จะขายในราคาชิ้นละ สิบ บาท แล้วให้โปรแกรมคำนวณหาจำนวนเงินที่ต้องจ่าย และแสดงผลออกทางจอภาพ สามารถออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความได้ดังนี้ หนึ่ง รับค่าตัวเลขจำนวนโดนัทจากผู้ใช้ สอง นำตัวเลขมาตรวจสอบ ถ้าตัวเลขมีค่ามากกว่า สิบ ให้นำตัวเลขคูณด้วย เก้า แล้วแสดงผล แต่ถ้าตัวเลขมีค่าไม่เกิน สิบ ให้นำตัวเลขคูณด้วย สิบ แล้วแสดงผล สาม แสดงผลลัพธ์ออกทางจอภาพ แบบฝึกหัดที่ สองจุดสาม หน้าที่ สี่สิบเจ็ด พิจารณาสถานการณ์ที่กำหนดให้ แล้วออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงาน สถานการณ์ หนึ่ง การต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อหาผลผลลัพธ์ของการคูณตัวเลข โดยให้ผู้ใช้ป้อนตัวเลข สอง จำนวน แล้วให้โปรแกรมคำนวณหาผลลัพธ์ และแสดงผลออกทางจอภาพ การเขียนผังงาน หรือ flowchart เริ่มต้น รับค่าข้อมูลคือรับค่าตัวเลข สอง จำนวน มายังกระบวนการ คือนำตัวเลข สอง จำนวนมาคูณกัน ได้ผลลัพธ์แล้วแสดงผล และจบการทำงาน สถานการณ์ที่ สอง กิ่งต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณจำนวนเงินในการขายโดนัท โดยให้ผู้ใช้ป้อนจำนวนโดนัทที่ต้องการซื้อ ถ้าซื้อโดนัทตั้งแต่ สิบ ชิ้นขึ้นไป จะขายในราคาชิ้นละ เก้า บาท แต่ถ้าซื้อโดนัทไม่ถึง สิบ ชิ้น จะขายในราคาชิ้นละ สิบ บาท แล้วให้โปรแกรมคำนวณหาราคาของโดนัท และแสดงผลลัพธ์ออกทางจอภาพ การเขียนโฟลว์ชาร์ต เริ่มต้น รับข้อมูลคือข้อมูลจำนวนโดนัทที่ซื้อ ไปยังการตัดสินใจ แบบมีเงื่อนไข จำนวนโดนัทที่ซื้อ มากมากกว่า สิบ จริง ให้จำนวนโดนัทคูณ เก้า และแสดงผล แต่ถ้าเป็นเท็จ จำนวนโดนัทให้คูณ สิบ และแสดงผล โดยผ่านจุดเชื่อมต่อ และจบการทำงาน สถานการณ์ที่ สาม การต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อตรวจสอบสิทธิการเลือกตั้ง โดยแสดงข้อความว่าระบุอายุของคุณ และมีเงื่อนไขว่าถ้าผู้ใช้ป้อนตัวเลขที่มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด ให้แสดงข้อความว่าคุณมีสิทธิเลือกตั้ง แต่ถ้าผู้ใช้ป้อนตัวเลขที่มีค่าน้อยกว่า สิบแปด ให้แสดงข้อความว่าคุณไม่มีสิทธิเลือกตั้ง มาเขียนมาเขียนโฟลว์ชาร์ตกัน เริ่มต้น การแสดงผล ระบุอายุของคุณ รับข้อมูลคือ รับข้อมูลของอายุ ผ่านการตัดสินใจ อายุมากกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด ถ้าใช่ ถ้าจริง ให้ขึ้นข้อความว่าคุณมีสิทธิ์เลือกตั้ง ถ้าเป็นเท็จ คุณไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง และผ่านการจุดเชื่อมต่อ สิ้นสุดการทำงาน ทำกันได้ไหมเอ่ย เสร็จกันแล้วยังจ้าเด็กๆ เสร็จแล้วส่งผลงานให้บิวดูด้วยนะจ๊ะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ